I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
เพิ่นมาแตะลกกา เพิ่นบ่เห็นเฮามาพี่น้อง
ปะไปก่อนเนาะ <laughs> สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำจ้า มื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งอีกแล้วจากช่องกิ่งสาวนาทรายเนาะ มื้อนี้สาวกิ่งกะลกกาตาเทิงพี่น้อง เตรียมดำนาโนนนะพี่น้องเนาะ ดำนาที่กงไว้ข้ามกับภาคเขาอ่านนะพี่น้อง เฮาก็สิลกกาไปดำนาตรงนั้นพี่น้อง เฮาก็สิลกกาก่อนนะ เราก็จะลกกาก่อน แล้วจั่งไปดำนะพี่น้อง กล้ายังบ่มีนะวันนี้ กล้าจนสิเป็นหมากนะพี่น้อง ก็สาวกิ่งยังดำอยู่นะ เอ้า เนี่ยอะ กล้าเกือบเป็นหมากแล้ว
กล้ามันก็สิดึงบ่ขึ้นแล้วเนาะ มันเฒ่าแล้ว
หาบกล้าไปดำนะวันนี้ ลกแล้วก็ต้องหาบ หาบนะพี่น้อง วันนี้ไปนะ โอ้ เย็นละไง สิบ่ตก อันนี้สิบ่ค่อยนะ โอ้ย ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้สิสวายแล้ว มื้อนี้มันใกล้สิแล้ว โอ้ แข็งเลยมัน แข็งเลย คาดไว้แต่วานนี่พุ่นเนาะพี่น้องไฮนี่ฝนตกหาแล้วคืนนี่ อ่อนขนาดเลย เนาะ เฮ็ดจังได๋วะนี่
อืม
ห่วย อ่า จังไดเนาะ ว่าพี่น้องกันตึงแต่แขนข้างนี่ เหมือนเอามัดกาจะโดดนะลงเล่งลงเล่งอยู่เลย
นาเราอยู่ในสายปะเฒ่านั่นน่ะ
เนี่ยพี่น้องอู้มัดก้าจริงบ่เป็นหน้าหน้าก็น้อยลงน้อยลงอันนี้ เฮ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะอันนี้ โอ้ย ลัดไปสักทีเป็นน้องพี่น้องวันเลย ซ่ากว่าเก่าอีกนะแม่ ซ่ากว่าเก่าอีก หอยนี่จับกับแบบนี้ละ อ้าว เป็นกอแล้วเหรอเนี่ย ไปมาประโดด เศร้าๆ ไว้พี่น้องเลย ให้ตายเถอะ แกะเอานะ ไวกว่าอีก จะคิดได้จักไฮ่นะพี่น้อง ดำนาเป็นไฮ่น้อยๆ จังซี่ ไว้สาวกิ่งจะอัปเดตให้ดูนะ นี่นะก็จะว่าดำนามาซี่มันสิไวกว่าพี่น้อง มันไวกว่านี้ ดำเป็นไฮ่นะพี่น้อง เป็นไฮ่น้อย ไอ้เยี่ยม จังซี่แหละ ง่ายที่สุดละ โอ้ มัดก้า ปวดอยู่ในแขน นี่นะพี่น้อง สาวกิ่งกะดำแล้วแล้วไฮ่หนึ่งนะ แล้วแล้วเบิดสองไฮ่เลย ไฮ่ตัวนั้นก็แล้วแล้ว ไฮ่น้อยนะพี่น้องตัวนั้น ไฮ่นี่ก็แล้วแล้ว แล้วแต่เดิกๆ พุ่นตัวนี้ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ ก็จะไปย้ายงัวนะ ดำนาแล้วแล้วก็ไปย้ายงัวกันเลยค่ะ เราก็จะไปย้ายงัวนะ เนี่ยพี่น้อง หญิงแม่เพิ่นก็ยืนอยู่ตรงนั้น งัวก็อยู่ตรงนั้น นั่นไง นี่ก็คือนาที่ทันได้ดำนะ นาที่ยังไม่ได้ดำ นี่พี่น้อง บรรยากาศกะสิฮ้อนหน่อยหน่อยนึงเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ 12 โมง 30 นาทีเนาะ นี่ก็ยังส่ำนี้เนาะพี่น้อง นาสาวกิ่งที่ทันได้ดำ ยังนาสองแถว เขาก็ให้หญิงแม่จับกล้องให้นะ แล้วเขาก็จะไปย้ายงัว เพราะว่าจับกล้องแน่ ย้ายงัวแน่ มันไม่ได้ งัวน้อยนี่ผูกแล้วบ่แม่
บ่ได้ผูกหรอบ้านนะคะ
ผูกบ่
บ่ผูกก็ได้
ผูก
บ่ผูกก็ได้ เอาแม่นผูกหั่นแหละ
บ่เนาะ
บ่ไม่นะ
มาทางนี้ค่ะ ลืมทาง ลืมแผน
เป็นได้คาดหน้ามื้อนี้
ใครก็มือนั้นหลายแหง นาน้ำกับนาโนนต่างกันนะพี่น้อง นาน้ำ สีลมกับนาโนนนะเพราะนาโนน บ่มีน้ำแต่มีน้ำอยู่แต่บ่คือนาโนนบ่แม่นนาโนน <laughs> ระบบล้วนพี่น้องเขาก็จะลงดำนากันเลยนะวีกันบัดหนึ่งฮอต ป้า <laughs> ขาดนาน้ำกับนาโนนต่างกันหลายเติบพี่น้องเลยสิเลยนาโนน
ก็สิแล้วให้หนึ่ง
ฮ้อนนะมัน ลงดำเลยครับพี่น้องขับแรงนะ ดำนาเลยเราเนี่ย คาดนาแล้วก็ต้องดำนานะ
บ่นาง อ่อนหรือแข็งให้
ฮ้อนอยู่ มันฮ้อนกับมาลงแล้วนี่ ใช่เขาจะประจับกัน โอ้พี่น้องสาวกิ้งคาดหน้า ใครอยากได้เป็นลูกไข่ คาดหน้าพะลงบ่เคยจับคาดหน้ายัด โอ้ผมเมื่อยทำมือนั่นนะ มือนั้นใส่เล็กซองคาดแน่แล้วกันคาดหน้าน้ำแล้วนะ มันล่มมือนะ ย่างบ่ทันลด <laughs> หากระคาดเทื่อแรกนะมือนะ นี่คาดเทื่อที่สองแล้วพี่น้องเลย บอกแน่ๆนะ วันนี้เปลี่ยนให้พอคาดนะพี่น้อง เพราะว่าเขา บ่ไหวเลย โอ้ <laughs> ทำหน้าจนดวง ตาแดน แล้วแล้วเนาะพี่น้อง แฮม ไฮ่นี่ก็สุดยาวเลยนะ ยาวเหยียดเลยนะ สาวกิ่งดำนาแล้วแล้วนะ วันนี้ครอบครัวของสาวกิ่งก็จะเมือนอนบ้านกันนะ สิเมือนอนบ้านกันนะพี่น้อง เพราะว่ามีธุระอีกแล้วเนาะ พรุ่งอื่นเนาะ ก็มีเวียกอีกแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้เมือนอนบ้านกันนะ เอาล่ะนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ และก็ขอขอบอกขอบใจนะ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามฮับเบิ่งฮับชมคลิปของสาวกิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ ขอขอบใจเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ก่อนจากกันขอกล่าวคำว่า สบายดีจ้า บ๊ายบาย ก็สิเป็นบรรยากาศยามค่ำนะพี่น้อง ลาไปด้วยภาพนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ